สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ ชุดสรุปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่แอดมีนะคะ แต่นะคะ แอดขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแปะไว้หนึ่งแนวทางนะคะ คือแนวทางเม็ดเดียวนะคะ ขออนุญาตเก็งก่อนค่ะ สรุปทั้งไทยทั้งลาวนะคะ อึนมึนงงหมดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้ข้อมูลเออร์เลอร์นะคะ ข้อมูลเต็มค่ะ <laughs> เต็มหัวสมองแล้วค่ะ คิดบ่ออกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็งคักๆ ให้เนาะมื้อแลงนะคะ เดี๋ยวค่อยลงให้ตอนเช้าเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ลงให้ตอนเช้าของวันจันทร์นะคะเนาะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนนะคะ ช่องของเรานะคะจะมี ตัวนี้จะรวมทุกสูตรเลยนะคะ เลขดงเลขดับนะคะ เน้น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ มีชุดบนชุดล่างชุดจับ 4 ตัวนะคะ มีชนเด่นนะคะ มีสถิติ มีเลขดับ มีหยังอีกฮึ ลืมค่ะ มีหลักร้อยนะคะ มีหลักร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ มีหลักร้อยให้ FC ได้เซยได้ส้มกันเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ไปเรื่อยๆ เลยนะคะ ทุกคนมาดูกันเนาะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติวันจันทร์นะคะ สถิติวันจันทร์หลักร้อยที่ยังไม่เดินนะคะ คือ 3 คือ 4 คือ 8 นะคะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินวันจันทร์คือ 3 คือ 4 คือ 8 ค่ะ พิจารณากันดูเด้อจ้ะ หลักร้อย 3 นี่ตั้งแต่ปี 67 นะคะ ยังไม่เดินเลยค่ะ ปี 67 ยังไม่เดินค่ะ 3 นะคะ วันจันทร์นะคะ ทุกคนนะคะ เลขที่เดินเยอะนะคะ ก็จะตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเด้อค่ะ นี่เลขที่เดินเยอะนะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ เราก็เก็บสถิติไปเรื่อยๆ นะคะ เก็บสถิติไปเรื่อยๆ 8 นะคะ 8 เพิ่งจะมาเดินนะคะ 8 เพิ่งจะเดินได้ 3 ครั้งนะคะ มาได้ 3 ครั้งนะคะ นี่มา 3 เทื่อติดเนาะ แล้วก็เงียบไปนะคะ ไม่รู้จะมาอีกไหมนะคะ 8 นะคะ เพิ่งจะมาเดินแล้วก็เงียบไปนะคะ ไม่มาหลายเดือนค่ะ ปกติวันจันทร์นี่ 8 จะเด่นนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่เดือนเมษามานะคะ เอาอันนี้นะคะ แอดก็ขออนุญาตนะคะ ให้ FC เผื่อ FC ท่านที่ยังตามอยู่นะคะ โอ้ งวดอาทิตย์ก่อนนี่หลุดหมดเลยนะคะ 3 วันนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ 51 ค่ะ เป็นตาคืออยู่บ่เนาะ 51 นะคะ ลองเบิ่งเด้อจ้า วันที่ 25 นะคะ 25 สิงหาคมนะคะ สูตรในตำนานค่ะ ตายแอดแลดด้วยค่ะ สูตรไปไม่ได้เลย ตายแอดแลดจ้ะ เอาลองเบิ่งค่ะ งวดนี้ให้ 51 นะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ สูตรดั้งเดิม สายรูดไปบ่ได้เลย 51 โอ้ย ชนใครใจหายวาบ ว่าซั่น FC ว่าเนาะค่ะเนาะ แคปแล้วบ่จ้ะ แคปแล้วนะคะ ถ้า FC แคปแล้วนะคะ เราจะมีแต้มนะคะ มีแต้ม มีแต้ม แล้วก็มีชุดดับนะคะ มีตัวดับ สถิติดับให้ดูนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ดับเนาะ แอดก็ยังไม่ได้ลงคลิปแยกให้นะคะ นี่นะคะ ทุกคน ดับนะคะ ให้ดูดับอันนี้คร่าวๆ เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติดับนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ ดับของเรานะคะ ดับของเรานะคะ ดับ 10 บนให้ไปที่ดับ 3 ค่ะ ดับ 10 บนให้ไปที่ดับ 3 นะคะ 10 บนนะคะ ดับเอาอยู่เลยนะคะ ทุกคนนะคะ 10 บนนะคะ เปิดตัวงวดนี้ค่ะ เปิดตัวงวดนี้เลยนะคะ หลังจากที่ดับหลัก 10 บนเราหลุดมาสักพักนะคะ แอดก็เลย วางตำแหน่งให้ FC ใหม่ทำใหม่นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่เลยนะคะ ถ้าเป็นสูตรเก่านะคะ ถ้าเป็นสูตรเก่า FC เอาตัวนี้ค่ะ เอาอันนี้มาบวกอันนี้นะคะ เอา 8 บวก 6 นะคะ 8 บวก 6 เป็น 4 นะคะ จะได้ดับ 10 บนนะคะ พอแอดใช้มันก็หลุดนะคะ พอแอดไม่ใช้มันก็ดับอยู่ค่ะ อันนี้เป็นสูตรเก่าของเรานะคะ ก็เอา 8 บวก 4 นี้จะได้ดับ 10 บนนะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนงวดนี้ให้ไปที่ดับ 58 ค่ะ ดับหน่วยบนนะคะ 58 ค่ะ ทุกคนนะคะ ดับหน่วยบน แต่ดับร้อยแปลกค่ะ งวดนี้นะคะ ดับหลักร้อยแปลกมากเลยค่ะ ทุกคนนะคะ แคปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามีรวมดับให้ดูนะคะ มีรวมดับให้ดูอยู่นะคะ FC ว่าจำบ่ได้ดอกว่าซั่น ดับ 10 บน เอ้ย ดับ 10 ล่างนะคะ ดับ 10 ล่างของเรานะคะ ถ้าสูตรของแอดนะคะ เอาอยู่นะคะ 36 งวดติดนะคะ 36 งวดติดยังไม่หลุดนะคะ ให้ไปที่ดับ 8 ค่ะทุกคนนะคะ ของ FC ก็ให้ไปที่ดับ 8 นะคะ ให้ไปที่ดับ 8 ค่ะ ของ FC ก็ดับ 8 นะคะ เผื่อชอบเนาะ แต่ถ้าสูตรของแอดนี่ 36 งวดยังไม่หลุดนะคะ ดับ 10 บน เอ้ย ดับ 10 ล่าง เนี่ยนะคะ 8 ค่ะทุกคน ลองดูเด้อจ้ะ 30 กว่างวดบ่หลุดเลย เอ้า อย่างน้อยก็เป็นแนวทางนะคะ แต่ว่าดับหลักร้อยนี่แปลกมากเลยค่ะ ดับหลักร้อย 3 มันยิ่งไม่มาอยู่นะคะ ทุกคน ดับหลักร้อยให้ไปที่ดับ 3 ค่ะ ทั้งสองสูตรค่ะทุกคน ทั้งสองสูตร เฮ้ อย่าว่าเด้ค่ะ งวดนี้ให้ดับ 4 4 ยังมาเลยนะคะ ทุกคน 4 ทั้งสองสูตรเนาะ มาเต็มๆ นะคะ มาเต็มๆ เนี่ย ไอ้ที่มันหลุดเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ให้ดับ 3 ทั้งสองสูตรนะคะ บ่แม่นข่อยสิเอาบ่อยู่แล้วบ่เนาะ <laughs> บ่แม่นมันสิเอาบ่อยู่แล้วบ่คะ หรือสิจั่งใดคะ มันดับชนกันทั้งสองสูตรนะคะ ดับชนดับเลยนะคะ ห่วย บ่แม่นสิกลายเป็นเด่นบ่คะ ดับชนดับ แปลกมากค่ะทุกคนนะคะ อันตรายเลยนะคะ เป็นตาย้านค่ะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาให้ 34 นะคะ อาจารย์ให้ 34 เนาะทุกคน 34 36 37 38 นะคะ 46 47 48 นะคะ เน้น 37 38 นะคะ เน้น 37 38 เนาะ ชุด 3 ตัวบนอาจารย์ให้ 937 นะคะ 938 037 038 ค่ะทุกคน แคปเลยนะคะ อันนี้ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะ มาดูสถิติแต้มกันก่อนเลยนะคะ แต้มของเรานะคะ เราปรับปรุงใหม่นะคะ ปรับปรุงสูตรใหม่นะคะ แต้มบนไม่ได้ปรับปรุงนะคะ เอาแต้มบนให้หยังบัดเนี่ย เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ หาสมุด ทำเสร็จแล้วล่ะ ลืมเขียนสถิติค่ะ เอานี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับของหลานนะคะ ของหลานนะคะ ให้ไปที่ 36 ค่ะทุกคนนะคะ 36 นะคะ 38 32 39 35 นะคะ แล้วก็ 36 นะคะ 68 62 นะคะ 69 แล้วก็ 65 นะคะ 836 นะคะ 623 นะคะ 963 แล้วก็ 563 นะคะ ชุด 3 ตัวนางจับให้แบบนี้นะคะ ชุดวินนะคะ 328695 นะคะ 328695 ค่ะ เด่นบนนะคะ 1524 นะคะ เด่นบน 1524 นะคะ เด่นล่างของสูตรหลานนะคะ ให้ที่ 0847 นะคะ 0847 นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรของหลานนะคะ แคปไว้ดูเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ชุดนี้เราจะรวมทุกสูตรนะคะ แต่แอดขอแปะสูตรเม็ดเดียวไว้ก่อนนะคะ สูตรเม็ดเดียวทำบ่ทันละค่ะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดขอพักสมองก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง เอ้า ให้ดูผิดอันนะคะ เดี๋ยวให้ดูของหลานก่อน อันนี้นะคะ สถิตินะคะ สถิติของหลานเนาะ นี่นะคะ วันที่ 25 เด่นบนนะคะ 1524 นะคะ 1524 ค่ะทุกคนนะคะ เด่นล่างนะคะ นี่นะคะ 0847 ค่ะ เด่นล่างของนางนะคะ สถิติตามนี้เลยนะคะ สถิติตามนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้นะคะเป็นตัวเด่นนะคะ เป็นตัวเด่นของสูตรหลานนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 36 ค่ะ งวดวันจันทร์ที่ 25 นะคะ ให้ไปที่ 36 ค่ะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อจ้ะ บ่มักเฮาก็มองผ่านเนาะจ้ะเนาะ แต่แอดก็ขอให้ FC นะคะ หมานเฮงปังกันทุกท่านนะคะ อ้าว นี่นะคะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ ของหลานเสร็จแล้วก็มาดูของแอดเลยนะคะ ทุกคน ของแอดเลยเนาะ เราจะเริ่มกันจากสูตรตารางนะคะ สูตรตารางเลยของแอดนะคะ เดี๋ยวให้ดูแต้มนะคะ ทุกคน สูตรตารางค่ะของแอดนะคะ นี่นะคะ สูตรตารางนะคะ งวดวันจันทร์นะคะที่ 25 นะคะ ให้ไปที่ 628 นะคะ 53794 นะคะ 628 53794 ค่ะทุกคนนะคะ เด่นกำลังวันนะคะ 2 3 4 5 ค่ะ เด่นกำลังวันของแอดนะคะ จับตารางนะคะ จับตาราง 12 คู่บนนะคะ นี่แอดจับมาจากตรงนี้นะคะ เข้ามา 3 งวดติดนะคะ จับแตกนะคะ 3 งวดติด งวดที่ผ่านมาแตกบนล่างเลยนะคะ มาดูกันนะคะ 82 27 62 นะคะ 83 63 37 นะคะ 46 74 84 นะคะ 75 56 แล้วก็ 58 ค่ะทุกคนนะคะ เราก็จับได้แบบนี้นะคะ 12 ชุดนะคะ 12 ชุด 12 คู่นะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ว่าเป็นตาคือบอ โอเคบอนะคะ โอ้ย แต่ว่าสวยอยู่เด้อค่ะ สูตรนี้นะคะ สวยงามพระราม 8 นะคะ แอดก็มักอยู่ด้วย 3 งวดติดแล้วนะคะ 12 คู่ค่ะ เราลดจาก 16 คู่นะคะ ลดจาก 18 16 แล้วก็มาเหลือ 12 ค่ะ กำลังพอดีแล้วค่ะ 12 น้อยกว่านี้มันจะขยับเคลื่อนค่ะ น้อยสุดแล้ว ทำได้น้อยสุดแล้วนะคะ 12 ชุดนะคะ แอดจับได้ 12 ชุดเนาะ FC ก็ลองดูนะคะ งวดก่อนนี้ตารางก็แตก 6 ตัวนะคะ ตารางแตก 6 ตัว แสดงว่าหวยมีในนี่แน่นอนว่าติ แม่นแท้ แม่นแท้ ว่าซั่นค่ะ เส้นเต้นตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดอยู่ เอานี่แต้มบนนะคะ ให้ดูสถิติแต้มก่อนนะคะ แต้มบนงวดก่อนเข้าไปที่แต้ม 4 นะคะ งวดวันที่ 25 นะคะ ให้ไปที่ 8901234 นะคะ 8901234 ค่ะ นี่คือแต้ม 2 ตัวบนนะคะ แต่ว่าแต้ม 2 ตัวล่างนะคะ ปรับสูตรใหม่หมดเลยนะคะ แต้ม 2 ตัวล่าง แต้ม 3 ตัวบนนะคะ แต้ม 2 ตัวล่างสูตรใหม่นะคะ ให้ไปที่นะคะ 789012 นะคะ 789012 นี่คือแต้ม 2 ตัวล่างสูตรใหม่ของเรานะคะ คิดสูตรใหม่เลยนะคะ คิดสูตรใหม่ งวดนี้มีคิดสูตรใหม่สองสามสูตรเลยนะคะ แต้มบน แต้มล่าง เอ้ย แต้มล่างนะคะ แต้มล่าง แต้ม 3 ตัวนะคะ เพราะว่าหลุดบ่อยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ แต้มขนาดเอาไปตั้งเจ็ดตัวนะคะ มันยังหลุดนะคะ มันยังมา 3 ตัวที่เราไม่มีนะคะ ทุกคน สุดยอดเลยค่ะ แต้มจับยากมากเลยค่ะ 25 นะคะ วันที่ 25 สิงหาคม 2568 นะคะ แต้ม 3 ตัวบนนะคะ 56789 0 นี่คือแต้มสูตรใหม่ของเรานะคะ พินิจพิจารณาวิเคราะห์ดูค่ะ จัดค่ะ จัด นี่เนาะ แต้ม 3 ตัว เดี๋ยวเรามีในอันนี้ให้อยู่นะคะ มีในอันนี้เนาะให้อยู่นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้สูตรตารางนะคะ เราจะเริ่มกันจากสูตรตารางกันแล้วเลย แล้วก็จะไปนะคะ อันนี้เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวขอแปะไว้ก่อนนะคะ เม็ดเดียวแปะไว้ก่อนค่ะ แอดพักสมองก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน กลืนมึนงงหมดแล้วค่ะ มาดูหลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อย FC ก็คงได้ดูแล้วเนาะ หลักร้อยนะคะ 0 1 2 3 4 5 ค่ะ หลักร้อยของเราเข้ามา 10 งวดติดนะคะ 10 งวดติด ใช้งานจริงค่ะ ใช้งานจริงนะคะ มันจะกอดคอกันมาไหมนะคะ ถ้ากอดคอกันจะเป็นตัวไหนมานะคะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ กอดคอกันมาเองจะเป็นตัวไหน 23 หรือเปล่านะคะ อ้าว นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือสตินะคะ สติ <laughs> แอดก็ชุดชนนะคะ 89 01 23 นะคะ ชนกันอยู่ที่ 01 23 นะคะ 01 23 3 ติดดับนะคะ 3 ติดดับ แต่ว่าเด่นชนดับนะคะ แอดเอาขึ้นเด่นเลยนะคะ เกือบพื้นที่บ่พอค่ะ 01 23 นะคะ หลักร้อยเราเด่นนะคะ เด่นสุดๆ เราจะให้ 4 ตัวนะคะ ก็คือ 01 23 นะคะ แอดเน้นนะคะ 3 ติดดับใช่ไหมคะ ก็เหลือ 012 นะคะ เอา จากแล้วมันดับ 3 ทั้งสองสูตร มันก็สิดับขาดตั๊ว ดับไม่ขาดก็คงจะมาเต็มๆ นะคะ 012 นะคะ ทุกคน เหลือ 012 นี่คือสถิตินะคะ สถิติหลักร้อยของเรานะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ นี่สถิติหลักร้อยของเราค่ะ ทุกคนนะคะ 01 23 45 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ มัน 568 นะคะ สามตัวเลยนะคะ แตกสามตัวเลยนะคะ นี่ 568 นะคะ แตกสามตัวเลย กอดกันแตกเลยนะคะ กอดกันแตกสามตัวเลย 568 นะคะ ทุกคนนะคะ มันขึ้นบนค่ะ แอดทำเป็นลงล่างให้ แต่ว่ามันขึ้นบนนะคะ ถ้าตัวนี้เป็น 0 มันจะเป็นตัวไหนมาประกบคู่นะคะ ก็ลองดูค่ะทุกคนนะคะ เดินทุกตำแหน่งแล้วนะคะ แต่ตำแหน่ง 2 นี่ยังมาน้อยอยู่นะคะ ถ้าว่าหลักร้อยนะคะ ถ้าว่าหลักร้อยนะคะ ทุกคนนี่ยังมาน้อยอยู่เนาะ จะเป็นตัวไหนนะคะ 01 23 45 ค่ะ 01 23 45 อ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยกับชุดล่างของเรานะคะ ชุดล่างของเราค่ะ ทุกคนนะคะ เราได้หลักร้อยมาแล้วนะคะ เราได้หลักร้อยมาแล้วเนาะ เราก็จะมาตัดนะคะ 10 ล่างนะคะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ 4 5 6 7 8 9 หน่วยล่างนะคะ 0 1 2 3 4 5 เนาะ ดับหลักร้อยนะคะ 3 ทั้งสองสูตรนะคะ ดับ 10 ล่าง 8 ทั้งสองสูตร เอาบันเทิงละคราวนี้บ่แม่นหวยสิเบิ้ลบ่ค่ะ อ่ะ ทำไมมันดับแบบนี้คะ ดับแปลกมากเลยนะคะ แต้มล่างนะคะ 789 นะคะ 012 นะคะ นี่ 789 012 เราประกบคู่กันนะคะ 40 41 42 43 นะคะ 44 45 นะคะ 50 51 52 53 54 55 60 61 62 63 64 65 นะคะ 70 71 72 73 74 75 นะคะ ทุกคนนะคะ 80 81 82 83 84 85 90 91 92 93 94 95 นะคะ ในชุดนี้มีโอกาสมาทุกตัวนะคะ แต่ว่าหวยออกแค่ตัวเดียวชุดเดียวนะคะ เราก็พยายามหาตัวที่มันน่าจะมาเยอะที่สุดนะคะ แอดก็ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นเนาะ ตัดแต้มนะคะ เด่นของเราก็ 012 เนาะ 012 นะคะ แอดก็เน้นไปที่ 012 นะคะ อันนี้ก็ตีกรอบไว้นะคะ บ่ให้มันหนีไปไสค่ะ มันอยู่ในล็อกนี่ ล็อกเจ้าของมักนี่แหละค่ะ 012 นะคะ 012 แล้วนะคะ ตัดตรงตัดแต้มนะคะ แอดก็ลองเน้นดูนะคะ ล่างก็เน้นไปที่นะคะ 52 62 71 นะคะ 61 70 แล้วก็ 72 นะคะ อันนี้ก็ล่างเน้นไปเนาะ ลองฟัน ลองฟันค่ะ 62 แล้วก็ 72 มันสิแม่นอยู่บ่บูจ้ะ อันนี้แอดก็มักตัวใดแอดก็ฟันตัวนั้นล่ะค่ะ ลาวนี่ใช้หลักการไม่ได้นะคะ ลาวนี่แอด โอ้ ใครจับเก่งจับเลยค่ะทุกคน FC จับเก่งกว่าแอดอีกนะคะ อันนี้คือชุดล่างของเรานะคะ แต้มที่เน้นให้สุดๆ ก็จะเป็นหกคู่นี่นะคะ หรือมันจะตีลังกาเป็นเก้าบ่ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ เพราะว่า 3 เราติดดับแล้วนะคะ 3 เราติดดับหลักร้อยทั้งสองสูตรนะคะ หรือมันจะมาตัวกลับนะคะ อาจจะเป็นตัวกลับมาก็ได้นะคะ ลองดูเด้อ อาจจะเป็นตัวกลับก็ได้เนาะ เป็นไปได้หมดค่ะ ลูกกลมๆ นะคะ อันนี้แอดก็ทำตามสูตรให้นะคะ งวดก่อนนี้เข้าไปที่ 05 ตรงๆ เลยนะคะ 05 ตรงๆ แต่ว่าแต้มหลุดนะคะ เราก็เลยต้องทำแต้มใหม่ค่ะ ทำแต้มใหม่นะคะทุกคน ตามนี้เลยนะคะทุกคนเนาะ ฟันแล้วล่าง ฟันแหลกลานค่ะ 62 72 ฟันแล้ว มาบ่มาบ่ฮู้ค่ะ มาดูกันนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยตามเด้อนะคะ บนก็อยากจะฟันนะคะ บนก็อยากจะฟันทุกคนนะคะ เอามาดูนะคะทุกคน มาดูกันเนาะ นี่นะคะ 10 บนนะคะ 6 7 8 9 0 1 นะคะ หน่วยบน 2 3 4 5 6 7 นะคะ เราก็ประกบคู่นะคะ จะได้ 62 63 64 นะคะ 65 66 67 นะคะ 72 73 74 75 76 77 นะคะ 82 83 84 85 86 87 นะคะ 92 93 94 95 96 97 02 03 04 05 06 07 นะคะ 12 13 14 15 16 17 นะคะ เด่นบนแอดนะคะ 4 5 6 7 เนาะ เด่นบน 4 5 6 7 นะคะ ดับหน่วยบน 58 ค่ะ ดับหน่วยบนนะคะ 58 ดับ 10 บนนะคะ สูตรของเราก็ให้ไปที่ 3 เนาะ 10 บนนะคะ ดับ 3 10 บนเราไม่มี 3 นะคะ มันมาอยู่หลักหน่วยนะคะ อันนี้ที่ติ๊กไว้หกคู่นี่คือแอดชอบนะคะ ชอบ แต่อันนี้ก็ฟันตามสูตรนะคะ สูตรมันให้แบบนี้เนาะ แอดก็ลองฟันตามสูตรดูนะคะ 64 74 84 นะคะ แล้วก็ 62 นะคะ ลองฟันตามสูตร ลองเบิ่งซื่อๆ เด้อจ้ะ ลองเบิ่งจ้ะ ลองฟันเบิ่งมันสิฟันเข้าบ่จ้ะ แต่ส่วนตัวชอบ 62 63 64 72 73 74 นะคะ แอดรู้สึกชอบหกคู่นี้นะคะ รู้สึกมักเนาะ รู้สึกมักซื่อๆ ก็เลยติ๊กไว้ค่ะ ติ๊กแบบไอ้นี่ไว้นะคะ เผื่อ FC ชอบด้วยนะคะ ก็จัดไปค่ะ อันนี้ก็ตัดตรงตัดแต้มแล้วนะคะ 4 5 6 7 นะคะ 5 ติดดับเนาะ เราก็ตัดออกไปก็เหลือนะคะ นี่เนาะ ก็เหลือเท่านี้นะคะทุกคน แต้มเข้านี่นะคะ แต้มเข้านี่ พวกที่แต้มเข้านะคะ ก็ลองคัดเอานะคะ ลองคัดเอาเด้อ โอ้ย แต่ถ้าชอบสุดๆ เลยน่าจะเป็น 62 ล่ะค่ะ ชนบนล่างเลยนะคะ รู้สึกชอบ 62 นะคะ แอดรู้สึกมักซื่อๆ ค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ รู้สึกชอบเฉยๆ นะคะ ตัวไหนที่แอดชอบมันจะมาบ่ค่ะ งวดก่อนนี่ข่อยก็มัก 37 ยังบ่มาเลย 37 บน ชุดบนนะคะ แต้มนะคะ 8 9 0 1 2 3 4 นะคะ FC ชอบตัวไหนก็จัดไปค่ะ ขอให้เข้านะคะ ขอให้ชุดบนเข้าค่ะ ขอชุดบนเข้าเนาะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะ โอ้ย แอดก็อยากเอา 62 นะคะ 62 63 โอ้ 62 มาแล้ว 63 นะคะ 63 73 แล้วก็ 72 นะคะ ไม่ได้เอามาด้วยนะคะ ทุกคน พื้นที่มันเต็มนะคะ เอาใครไอ้นี่ก็หยิบมาใส่หลักร้อยเอาเด้อค่ะ ไอ้ตัวที่แอดไม่ได้เอามานะคะทุกคน เพราะว่าพื้นที่มันเต็มแล้วค่ะ โอ้ มันไม่มีที่ใส่แล้วค่ะทุกคนนะคะ เขียนตัวนี้ไปหน่อย คือซ่างมันเถาะ มันสิเข้าในนี่แล้วเนาะ หลักร้อยนะคะ 0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5 นะคะ หลักร้อยของเราเนาะ เน้นนะคะ เน้น 012 เนาะ ที่เน้นให้นะคะ แต้ม 5 6 7 นะคะ 8 9 0 นะคะ 5 6 7 8 9 0 0 นะคะ นี่ 064 074 084 094 004 นะคะ 066 นะคะ 076 นะคะ 086 067 077 017 แล้วก็ 062 นะคะ ทุกคนนะคะ แอดเน้นให้ไปที่ 017 062 นะคะ 117 162 นะคะ 217 262 เพราะว่ามันเข้าแต้มหมดเลยนะคะ สามคู่นี่ มันเข้าแต้ม มันไม่มีตัวขาดนะคะ อันนี้เข้าแต้มไม่เข้านะคะ อันนี้มันเข้าทั้งสามชุดเนาะ บางทีมันก็ไม่ได้มาตามชุดที่เข้านะคะ ทุกคน บางทีอีพวกอาจจะเป็นตัวนี้มาอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ลองดูเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ ไอ้ 5968 อะไรอะ มันก็ยังไม่เข้าแต้มนะคะ แต่ว่าสูตรเรามันแต้มหลุด แต้มหลุด ถ้าแต้มไม่หลุดนะคะ ก็คงได้เฮกันละค่ะทุกคนนะคะ แอดเน้นให้นะคะ เน้นให้ 062 นะคะ 162 แล้วก็ 262 นะคะ มักค่ะ คึดมักค่ะ คึดมัก 62 ซื่อๆ นี่แหละค่ะ ก็เลยเน้นให้ FC ค่ะ FC ชอบด้วยก็จัดค่ะ แอดคึดมักซื่อๆ นี่ค่ะ คึดมัก 62 เนาะ โอ้ แต่ว่าสีเยอะเลยนะคะทุกคน เลขประมาณนี้นะคะ มี 72 73 นะคะ แล้วก็ 63 นะคะ ที่ไม่ได้เอามานะคะ ไม่ได้เอามาใส่หลักร้อยสามคู่นะคะ พื้นที่เต็ม พื้นที่แอดเต็มค่ะ ขออภัยหลาย ใครนี่ก็จับมาใส่ได้เลยนะคะ ตัวที่เราเน้นหลักร้อยบนให้ สงสัยสิมา เฮ้ย ตัวไหนที่แอดไม่ได้เอามานะคะ ตัวไหนที่แอดไม่ได้เอามาสงสัยมันจะมานะคะ อันนี้ชุด 3 ตัวเนาะ มาดูชุด 4 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวบน ลองดูเด้อ ชอบก็ลองดูนะคะ แอดเน้นให้ เน้นเข้าไหม ไม่เข้าเลยค่ะ มันมาตัวที่แอดไม่ได้เน้นนะคะ ไม่ได้เน้นเนาะ เราก็เลือกค่ะ เอาคัดเอานะคะ ทุกคนนะคะ ชุด 4 ตัวนะคะ จับ 4 ตัวนะคะ หลักพันนะคะ 4 5 6 7 8 9 หลักร้อย 0 1 2 3 4 5 นะคะ 10 บนนะคะ 678901 นะคะ หน่วยบนนะคะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ ทุกคนนะคะ งวดก่อนได้คู่โต๊ด 0658 ไปนะคะ จับ 4 ตัวเนาะ 4062 นะคะ 5173 6284 นะคะ 7395 8406 นะคะ 9517 นะคะ ทุกคน ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยชุด 4 ตัวของเรานะคะ ตัวนี้ชุด 4 ตัวนะ เดี๋ยวเราก็จะทำสรุปชุดใหญ่ไทยอีกเด้อบาดนี้ โอ้ย หวยออกวันหยังก็ค่ะ วันจันทร์เนาะ รัฐบาลไทย ก็ชนกันกับลาวพัฒนาเลย ตายบ่ หัวหมุนบ่บาดนี้ เอานี่นะคะ อันนี้เป็นเด่นนะคะ นี่เด้ 62 ข่อย แอดรู้สึกมาก 62 ค่ะ 42 ก็สวยเนาะ เอานี่นะคะ ทุกคน เด่นล่างนะคะ 10 ล่างนะคะ แล้วก็เด่นรวมนะคะ ตำลาว 01 2 3 4 5 นะคะ 01 2 3 4 5 เด่น 10 เด่นหน่วยบนนะคะ ทุกคนนะคะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ 2 3 4 5 6 7 ค่ะ ทุกคนนะคะ เด่นบนแอดนะคะ 2 3 4 5 6 7 เด่นบนหลานนะคะ 15 24 นะคะ บนชนนะคะ บนหลานกับบนแอดชนกันที่ 2 4 5 นะคะ 2 4 5 เด่นล่างนะคะ 01 2 3 4 5 นะคะ เด่นล่างหลานนะคะ 08 47 นะคะ ชนกันอยู่ที่ 04 นะคะ ตอนนี้เราชนทั้งสองสูตร เราชนอยู่ที่ 4 ค่ะ ทั้งสองสูตรเราชนกันอยู่ที่ 4 นะคะ ทุกคนนะคะ สำหรับสูตรหลานสูตรแอดนะคะ ประกบกันนะคะ สงสัย 4 สิมาบ่ จะ 24 นี่ก็สวยเนาะ 24 ก็สวยนะคะ จะกอดคอกันมาเองไหมนะคะ กอดคอกันมาคืองวดนั้นเนาะ หกคู่ล่างนะคะ ที่ไม่มาด้วยกัน อันนี้เป็นดับนะคะ เป็นดับ ส่วนสูตรที่เหลือนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงให้อีกนะคะ หกนะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ 678 นะคะ 6776 67887 นะคะ 6886 นะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เนาะ หกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ 890 นะคะ 8998 นะคะ 8008 9009 นะคะ ปักหลักหน่วยบนนะคะ ดับเนาะ 58 นะคะ ดับ 10 บนนะคะ 3 ใครจะเอา 8 มาใช้ด้วยก็พิจารณากันดูเด้อค่ะ บางท่านก็เอา 10 ล่างนะคะ มาใช้ 10 บนด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวรอให้สูตรมันนิ่งก่อนนะคะ แอดค่อยจับมาทำดับให้ FC นะคะ แต่หลายๆ ท่านก็คงจะจับไปทำแล้วค่ะ เป็นเด่น เป็นดับบนล่างเลยนะคะ ดับ 10 บนล่างนะคะ ทุกคนนะคะ ดับร้อยนะคะ หน่วยล่างนะคะ ดับร้อยหรือว่าหน่วยล่างเนาะ ให้ไปที่ดับ 3 ทั้งสองสูตรนะคะ โอ้ย เป็นตาย้านค่ะจ้า ไม่ใช่มันจะมาเต็มๆ มีแต่ 3 เลยค่ะ อันนี้ดับ 10 อันนี้ดับร้อยนะคะ โอ้ ที่เหลือก็มาได้เนาะ มาหลักหน่วยนะ โอ้ หลักหน่วย หน่วยล่างบ่ได้ก็ไปหน่วยบนค่ะ แอดชี้ลูกศรให้ดูก็คือใครจะใช้ 10 ล่างนะคะ ก็เอา 10 ล่างมาทำ 10 บนด้วย ก็พิจารณากันดูนะคะ ตัดสินใจกันเอานะคะ ทุกคนนะคะ ตัดสินใจกันเอาเลยนะคะ แอดลืมอะไรไหมเนาะนะคะ ทุกคน อ้าว ครบแล้วเนาะ ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเม็ดเดียวนะคะ แอดทำให้ดูนะคะ เม็ดเดียวแอดทำให้ดู นี่เด้อ อันนี้ก็ชุดจับสี่ตัวนะคะ ชุดจับสี่ตัวเผื่อ FC ชอบจับนะคะ นี่ ชุดจับสี่ตัวนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ นี่ชุดจับสี่ตัวค่ะ นี่เด้อ จับกันเอาค่ะ นี่จับกันก่อนเลยนะคะ จับกันก่อนได้เลยค่ะ ทุกคนนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ ตัวนี้ก็ชุดเน้นสามตัวเนาะ ชุดเน้นสามตัวค่ะ พินิจพิจารณากันเบิ่ง สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ อาจารย์ปัญญาให้ดูแล้ว ของหลานให้ดูแล้ว ดับเดิบอะไรให้ดูหมดแล้วเนาะค่ะ หมดแล้วบ่ลืมนะคะเนาะ อ้าว นี่ของอาจารย์ปัญญากับของหลานนี่ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ นี่ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ แอดขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ หมานหมานเฮงเฮงปังปังกันเด้อจ้ะ โชคดีจ้า